สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์นะคะตอกย้ำการเป็นสถาบันการนักปั้นออกแบบรุ่นใหม่ จัดงาน ซีไอดีไอ Art Thesis Showcase 2023 ภายใต้ธีม Action Reaction หรือการกระทำปฏิกิริยานะคะผ่านการถ่ายทอดแฟชั่นโชว์ศิลปะนิพนธ์ปี 2023 จำนวนรวมกว่า 80 ชุดนะคะผ่านผลงานของนักศึกษาสาขาการออกแบบแฟชั่น รวมโดยการแสดงผลงานการออกแบบของนักศึกษาสาขาออกแบบตกแต่งภายในและผลิตภัณฑ์ ชั้นปีที่ 2 รุ่นที่ 21 ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะไปเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ คิวสเตเดียมศูนย์การค้า ดิ เอ็มควอเทียร์ สำหรับงาน ซีไอดีไอ Art Thesis Showcase 2023 นะคะได้รับการสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์โฟมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาลิที่ได้มอบเงินสนับสนุนการศึกษานะคะให้คุณพีระดลนักศึกษาทุนวิริยาพัฒน์จำนวน 50,000 บาท เพื่อจัดทำคอลเลกชันสุดพิเศษนะคะ Smooth Fresh and Clean สำหรับแฟชั่นโชว์ในงานที่สื่อถึงความละมุนของเนื้อโฟมแต่ยังคงความสะอาดและก็สดชื่นอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับก็งานในวันนี้นะครับเป็นงาน Art Thesis นะครับของเป็นการแสดงผลงานของนักศึกษานะครับที่จบ2 ปีนะครับในงานทั้งส่วนของ Fashion Design แล้วก็ Interior and Product Design ครับประทับใจครับต้องบอกว่าหายเหนื่อยเลยครับทำงาน เห็นน้องๆเนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้ก็ผ่านควบเกี่ยวกับช่วงโควิดเนาะก็เป็นช่วงสถานการณ์ที่ไม่ปกติ แต่ก็ยังรังสรรค์ผลงานออกมาได้ค่อนข้าง เป็นที่น่าประทับใจนะครับ ล้ำหน้าแล้วก็ดูแล้วเราตื่นเต้นนะครับ ขนาดเห็นผลงานมาตลอดก็ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายกับการได้เห็นผลงานตอนจบครับนะครับ CIDI ชนาพัฒน์นะครับมีทุนการศึกษานะครับปีละ 2 ทุนนะครับเป็นทุนไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับเป็นทุนให้ฟรีเลยให้เปล่านะครับแล้วก็ การคัดเลือกนักศึกษาเนี่ยก็เป็นนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีนะครับ มีความประพฤติดีนะครับมีผลงานสร้างสรรค์โดดเด่น แล้วก็มีทัศนคติที่ดีครับผม เราเป็น international school นะครับ international design school เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียน หลักสูตรก็มาจากต่างประเทศนะครับ หลักสูตรเราเริ่มต้นจากอิตาลีนะครับ ครูก็เป็นครูต่างชาติทั้งหมดนะครับ เป็นชาวยุโรปทั้งหมดนะครับ ส่วนนักเรียนเนี่ยด้วยความที่เราก็เปิดมา 21 ปีปีนี้เข้าปีที่ 23 เนี่ยก็ได้รับความสนใจนอกจากนักเรียนชาวไทยแล้วเนี่ยทั้งประเทศเพื่อนบ้านจนถึงประเทศ นานาชาตินะครับจากยุโรปเอยจากอเมริกาเอยก็มาเรียนกับเราครับ เป็น global เป็น international จริงๆครับ นอกจากว่า ก่อนหน้านี้เป็น international curriculum international school ตอนนี้เป็น international ambient ด้วยงั้นภาษาที่เราสื่อสารก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับผม เรามีนะครับเรามี 2 สาขานะครับก็คือเป็นสาขาแฟชั่นดีไซน์นะครับออกแบบเสื้อผ้า แล้วก็สาขาออกแบบ ตกแต่งภายในและผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งก็คือ Interior and Product Design ครับจริงๆเนี่ยหลักสูตรเรา เป็น 2 หลักสูตรนี้เปิดมานานแล้วนะครับ แต่ว่าก็จากที่ได้รับการยอมรับตลอดมา จริงๆจริงๆ ปีนี้เนี่ยเรามีการพัฒนาหลักสูตรเพิ่มขึ้นอีกนะครับในการลงลึกลงไปในหลักสูตรต่างๆนะครับอย่างด้านแฟชั่นเนี่ยในปีที่ นักเรียนเนี่ยจากที่ได้เรียนแฟชั่นทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะได้เรียนแฟชั่นที่ลึกขึ้นนะครับได้เลือกสาขาที่ตัวเองถนัดมากขึ้น เช่นเดียวกันกับทาง Interior and Product Design ปีนี้นอกจากที่จะได้เรียนทั้ง Interior และ Product แล้วเนี่ยก็ยังสามารถเลือกเรียนให้โดดเด่นเฉพาะ Interior หรือ Product เองได้ด้วยอีก ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เราจัดงานที่ M Quartier นะครับ ซึ่งก็เป็นห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชื่อดังอยู่แล้วระดับประเทศ จริงๆต้องบอกระดับทวีปเลยนะครับ เมื่อกี้ผลงานแสดงจบผู้บริหารของ M Quartier เองเนี่ยถามเลยว่าเราขายเลยไหมนะครับ จริงๆก็เป็นเสียงตอบรับอยู่แล้วนะครับ แล้วน้องๆเนี่ยก็จริงๆ หลายๆท่านเมื่อกี้ก็ถามถึงว่าชุดบนแคทวอล์กเนี่ยขายเลยไหมนะครับ เราก็สนับสนุนให้น้องๆเนี่ยได้ทำผลงาน แล้วก็ ขายได้จริงนะครับ แล้วก็พัฒนาแบรนด์ต่อไปครับ หลักสูตรเปิดแล้วหลักสูตรเปิดรับสมัครอยู่นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มเปิดเทอมเนี่ยในเดือนกันยายนนี้นะครับ จริงๆจากฝากนะครับประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นดีไซน์หรือ Interior and Product Design นะครับ สถาบันCIDI ชนาพัฒน์เนี่ยจะมี Open House เร็วๆนี้นะครับในวันที่ 3 นะครับวันที่ 17 และ 24 กันยายนนี้นะครับ หากสนใจเนี่ยสามารถ ติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ติดต่อเข้ามาที่สถาบันหรือว่าที่ Facebook CIDI ชนาพัฒน์ได้นะครับเราสามารถเข้าชมงานCIDI Open House ฟรีนะครับ แล้วก็เผื่อจะได้มาพบปะกับ ทีมผู้บริหารนะครับ แล้วก็บรรดาศิษย์เก่า จะได้รับข้อมูลมากขึ้นกว่านี้
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้าเรียนที่สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์สามารถเข้าร่วมงานนะคะ Open House ได้ฟรี เพื่อฟังการแนะนำหลักสูตรพร้อมชมผลงานนักศึกษาได้ในวันที่ 37 และก็ 24 กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ โดยผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดและก็สำรองที่นั่งได้ที่เว็บไซต์นะคะ รวมไปถึง Facebook ของทางสถาบันได้เลยนะคะ